เราเป็นองค์การมหาชนก็เป็นขนาดเล็กที่สุดในรัฐบาล แต่ว่ายอมรับว่าเรามีจุดยืนในการที่จะสนับสนุนเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องและเต็มที่เหมือนกับที่พี่ก็พี่ก็บอกคุณดาวว่าเออพี่พี่พร้อมสนับสนุนนะ ในภาพที่ที่เรามองตอนนี้เนี่ยถ้ากับเครือข่ายของตัว TCEB เองด้วย เรามีสำนักภาค เรามีอะไรตรงจุดนี้ แล้วก็พี่อยากจะ kick off จากการทำเป็น Pride Calendar เพราะจริงๆ ทางทางคุณดาวคือคือด้วยความที่ชอบนะคะกก็ติดตาม Bangkok Pride ตาม ไอ จี ตามอะไร Facebook หรือแม้กระทั่ง Drag อะไรต่างๆ ด้วยว่าเขามีพื้นของการทำ Calendar ที่เป็น Pride อยู่แล้ว แล้วจะทำยังไงที่เราจะสามารถที่กระจายให้ Calendar มันเป็นภาพใหญ่ของของ Pride ทั้งประเทศ แล้วเราก็อาจจะไปเข้าไปหารือกับพี่เองอาจจะคุยกับสำนักภาคที่อาจจะให้คุยกับทางจังหวัดได้ไหมว่าณตรงเนี้ยมันมี Calendar ซึ่งซึ่งมัน kick off ได้จาก TCEB ในฐานะที่เป็นหน่วยงานสนับสนุนการจัดงาน มันน่าจะสามารถที่จะไปอยู่ใน Calendar งานของจังหวัดได้หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งวันนี้เนี่ยเราอยู่ในคณะ festival พี่อยากจะนำเสนอทางด้านของอนุ festival คุณแปมคะวันนี้ TCEB อยากจะให้มีในเรื่องของตัว Pride Event Calendar ได้ไหม แล้วคณะ festival ก็น่าจะ up ไปถึงคุณหมอ ซึ่งเมื่อกี้คุณหมอก็ก็นั่งคุยกัน แต่เราคุยกันในเรื่องของตัว World Pride ก่อนว่ายังไงขอการสนับสนุนเต็มที่นะคะ เราขอตอนนี้เรากำลังสร้างเครือข่ายเพื่อที่จะสนับสนุนทางด้านนฤมิต Pride นะคะ ทางด้านคุณพัฒน์แล้วก็จริง ๆ ก็คือ Pride ทุกคนที่วันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าทางด้านของนฤมิต Pride เรามี criteria ที่ meet กับ การที่เราจะนำเสนอเป็นเจ้าภาพได้ ซึ่งก็ต้องให้เป็นทางด้านของผู้แทนประเทศไทยในการที่จะเข้าเสนอ bid ในครั้งนี้ ซึ่งซึ่งในมุมของตัว TCEB เองเราก็จะพยายามที่จะนำเรื่องนี้ให้ให้ kick off ได้ผ่านตัวอีเวนต์แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราไม่ได้มองที่ความเท่าเทียมเฉยๆแต่มันต้องเท่าเทียมและยั่งยืน เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องจะต้องจะต้องไปได้ sustain ไปได้ ไม่ใช่แค่เฉพาะ Pride Month นะคะ แต่มันคือ Pride ที่ที่จะต้องอยู่ในหัวใจของทุกคนที่ว่า เมื่อมีโอกาสใด ๆ ในสิ่งที่อยู่ในหน้าที่ของคุณ คุณจะต้องพร้อมที่จะนำโอกาสนั้นมาช่วยกันสนับสนุนในเรื่องนี้นะคะ